ช่วงปัจจุบันถ้าเป็น bottom ของเขาหลังจากที่เขาขึ้นมาสู่ ตรงนี้นะครับ ต้องรอสัญญาณอีกนิดนึงครับว่าจะมีลักษณะของการกลับตัวขึ้นไปอยู่เหนือ area ที่เป็น แนวต้านสำคัญก็คือเส้นนี้ครับเส้นนี้เนี่ย 0 0 จุดอยู่ที่ประมาณ 0.67 เนี่ยเส้นนี้ครับ ถ้าเขา test ที่ 0 0.66 แล้วผ่าน นะครับ แนวต้านต่อไปก็ 0.6768 นะครับ ถ้าอยู่เหนือ 0.6768 ได้เนี่ย ขึ้นไปที่ 0.70 ได้เนี่ย อันนี้ถึงจะเป็น เปลี่ยนเทรนด์เป็นขาขึ้นนะครับผมสำหรับ SDC นะครับ ส่วนแนวรับสำคัญเนี่ย แนวรับสำคัญ น่าจะเป็น ขออ้างอิงจากแท่งนี้นะครับ แนวรับสำคัญเนี่ยอยู่ที่ 0.51 นะครับ ไม่ห่างจาก 0 0.54 ที่ปิดวันนี้ นะครับ ห่างไม่มากอย่างนี้นะครับ แนวรับสำคัญ 0.51 ด่านแรกนะครับ อีกด่านหนึ่งก็ขอเป็นประวัติจากแท่งนี้ครับ ก็คือ 0.44 เลยนะครับ ก็ ถ้าใครยังไม่มีของเนี่ยเราจะเข้ารับเนี่ย แนวรับเนี่ยครับ 0.510 ตีเป็นตัวเลขกลมๆก็ 0.50 นะครับ 0.50 เนี่ย ถ้าต่ำกว่า 0.50 ก็จะมีแนวรับหนึ่งก็คือ 0.44 0.45 เนี่ยนะครับ แนวรับตรงนี้ ส่วนแนวต้านเนี่ย ถ้าใครถือยาวได้เนี่ยนะครับลุ้นที่ 0 0.6768 ครับ นะครับ เพื่อที่จะขึ้นไป test ที่ 0.70 ถ้าขึ้น test 0.70 แล้ว นะครับ อยู่ ก็คือว่าราคาอยู่เหนือ 0.70 ได้เนี่ย มีลุ้นต้านต่อไปครับ ที่เขาเคย test ก็คือ เส้นนี้ครับ เส้นนี้ก็คือ 0 0.79 หรือ 0 0.80 นะครับผม อันนี้จะเป็น